เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนที่เห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดงสบ,บายดีพี่น้องว่านี่ยกขบบ่องบวานน้อยเหมือนฮาชิมาเลินเกมน้องเหมือนน่ะฮาชิมาสม้มสายู้ได้ส้มแพ้ ถาขีดหมหมอเนาะมาชมตัวอย่างก่อนตัวอย่างนะนเยอาอลอ้ว um ัเจาเลยเนาะวันนี so ้เดเป็นตัวอย่างัเนาะวันนี้เนาะหนึ่งสองเฮ้ย รอบสองรอบสองพี่น้องเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโดนแล้วเนาะรอบสรอบสามหนึ่องามันโดนมันโดนรอบสีแล้วรอบสแล้วหนึ่งสอง ขือวัสองโอ้หไม่ที่ละถึาสองเก้าโดนนะโดนนะโดนนะนี่อะไรกันเนี่ยอะไรอ่ะถ้าเปิดถ้าเปิดไปทำโซ่ก่อน

โดนจะมีเงินมงหมุนแล้วอ่าใกล้แล้วพี่น้องใกล้จะไปหาหลัดเซียกับยูเครนแล้วหนึ่งสองสามเด็กแล้วไม่ใ่ม่มีมาไงท่าแลวแต่ละบากอานะอยองตาอจองบัเนยอบบหนึ่งสองามเฮ้ยเฮหาดนๆ กันพุ่ม่พุ่มล่มไ้ประเดี๋ยวแม่หมอนี่วานจะ้แบบนั้นมาจะทายด้วบประียพี่น้องพาศิษฐาเอาชิู้กชุนะฮะหนอเฮ้อาไม่ไเียวมาเลยมา้พี่ซุ้ี่ซุเพิ่มเลยอ่าไปหาอยู่เคล่ะผมอืมพี่น้องอาไม่จะ่ปดาหรอหูเสีแล้วอซุปไน้หอเดียวตอนนียังรอเขาเกิอย เอาก็สิเป็นคลิปไว้จังซี่เนาะท่ผะาผูมเนาอ่อไลฟ์สาระกับพวกเาไก่อนบ๊ายบายจ,จุ๊กๆ